พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง รับใช้ด้วยร่างกายของคุณ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับพระเจ้าได้ประทานชีวิตให้กับเราประทานพระวิญญาณของพระองค์ประทานความรู้สึกนึกคิดให้กับเราทั้งหลายนะครับพระองค์ทรงสร้างเราตามแบบตามฉายาของพระองค์ และที่สำคัญที่สุดพระองค์ให้สิทธิอำนาจประทานอำนาจการครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้ เราทั้งหลายนะครับซึ่งแน่นอนว่า อำนาจที่เราได้รับ ในการทรงสร้างของพระเจ้าเพื่อดูแลปกป้องสรรพสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสร้างให้อยู่ในความเรียบร้อยนั้นหลายครั้งเราก็ได้ใช้อำนาจนั้นผิดๆหรือบางครั้งก็เพิกเฉยไม่ได้ใช้สิทธิอำนาจเหล่านั้นตามที่พระองค์ทรงประสงค์และได้ทรงมอบหมายกำชับให้กับเราทั้งหลายนะครับซึ่งในชีวิตของเราหลายครั้งเราก็มักจะใช้โอกาสหรือพลังความสามารถอำนาจที่เรามีทั้งหมดนั้นเพื่อที่จะกอบโกยทุกสิ่งมาอย่างชีวิตของเรามาอย่างตัวเราครอบครัวเราหรือว่าในกลุ่มในพวกพ้องของเราให้มากที่สุดนั่นเป็นความโลภนั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์มักจะมีแผนการมีดวงความคิดเอาตัวเองเป็นอย่างนั้นนะครับบทเตรียมใจสำหรับรายการของเราในวันนี้ได้บอกว่า พวกเราหลายคนเนี่ยมักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก ดังนั้นอยากจะให้เราได้สัตย์ซื่อกับพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแทนที่จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางให้เราทูลขอความเมตตาความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อที่จะให้เรามีความคิดและเปลี่ยนมุมมองเสียใหม่ ให้ความสนใจความรู้สึกนึกคิดของเราที่เคยมีเพื่อประโยชน์ของตัวเองเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์รวมหลักนั้นขอให้เราย้ายออกไปเปลี่ยนมุมมองให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลางเป็นผู้ควบคุมเป็นผู้ที่เหมือนกับเป็นกองบัญชาการหลักในชีวิตของเราเพื่อเราที่จะมีโอกาสแบ่งปันความรักของพระเจ้าให้ความใส่ใจในสิ่งรอบข้างในผู้คนรอบข้างและในทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายให้กับเรานะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเราทั้งหมดนะครับพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้และพระเจ้าเป็นผู้ที่เรียกคืนและพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลจัดสรรทุกสิ่งนั้นขึ้นอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้นแต่เราทั้งหลายหลายครั้งก็ดำเนินการดำเนินชีวิตเป็นเหมือนคนต้นเรือนที่ไม่สัตย์ซื่อนะครับเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราดูแลเป็นคนต้นเรือนที่จะต้องจัดการทุกสิ่งให้เป็นไปตามความต้องการของเจ้านายหรือขององค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดแต่คนต้นเรือนนั้นอาจจะบางทีมีความคิดความอ่านหลากหลายออกไปมีความเข้าใจที่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะกระทำตามใจหรือตามอภิสิทธิ์ความคิดของตัวเองมากจนเกินไปจึงทำให้บทบาทหน้าที่ของมนุษย์เราของชีวิตเรานั้นได้สูญเสียได้เสียลักษณะหรือศักดิ์ศรีหรือคุณสมบัติที่พระเจ้าต้องการไปนะครับคุณผู้ฟังครับในตอนที่แล้วในพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไป ใน1โครินธ์บทที่6ตอนต้นตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ10นั้นคุณผู้ฟังครับเราเห็นว่าอาจารย์เปาโลได้ตำหนิพี่น้องที่เมืองโครินธ์ในเรื่องหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการล่วงประเวณีเท่านั้นแต่สิ่งที่อาจารย์เปาโลได้ตำหนิพวกเขานั้นก็คือว่าพวกเขาลืมบทบาทของพวกเขาลืมสิทธิอำนาจหรือลืมศักดิ์ศรีลืมเกียรติที่พระเจ้าได้มอบหมายให้กับเขาซึ่งพวกเขาได้เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องที่ดีที่ควรจะรักกันและกันนั้นกลับกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องมีราวเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นโรงขึ้นศาลตกลงยอมความกันไม่ได้ในที่สุดก็ต้องไปให้ในพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่ชอบธรรมมาเป็นผู้ที่พิพากษาตัดสินคดีความระหว่างพี่น้องร่วมความเชื่อด้วยกัน ซึ่งในที่นี้อาจารย์เปาโลได้ตำหนิอย่างรุนแรงเลยนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยการที่พวกเขาไปให้คนที่ไม่ชอบธรรมหรือผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้านั้นมาตัดสินคดีความให้กับพวกเขานั้นยังไม่น่าอับอายสักเท่าไหร่แต่การที่พวกเขาทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทกันนั้นก็เป็นสิ่งที่พลาดตั้งแต่ต้นคือพวกเขาก็หล่นคือหลุดตกจากมาตรฐานตกจากระดับที่ควรซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้วางเอาไว้อย่างดีแต่ในที่สุดพวกเขาก็ทำลายสิ่งนี้จึงทำให้พวกเขาก็ยิ่งแย่ลงไปกว่านั้นอีกไปปรึกษาคนที่ไม่มีความเชื่อให้มาเป็นผู้ตัดสินอาจารย์เปาโลพูดอย่างนี้ว่า ทำไมท่านจึงไม่ยอมทนต่อการร้ายเสียดีกว่าทำไมท่านจึงไม่ยอมถูกโกงเสียดีกว่าแต่พวกท่านกลับทำร้ายกันและโกงกันแม้กระทั่งพี่น้อง คุณผู้ฟังครับพระคำของพระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ชัดเจนว่าจริงๆเนี่ยเรื่องการที่พี่น้องทะเลาะกันมีปัญหามีปากมีเสียงขัดเคืองกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับเห็นหน้ากันเจอหน้ากันก็ตาเขียวใส่กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่งามเลยทีเดียวนะครับไม่ควรที่จะมีเกิดขึ้นเราทั้งหลายควรที่จะอยู่ด้วยกันด้วยจิตใจที่อดทนนานด้วยความรักที่ยอมซึ่งกันและกันอาจารย์เปาโลพูดชัดเจนยอมถูกพี่น้องโกงก็ยังดีกว่า แต่อีกนัยยะหนึ่งนั้นก็คือแล้วพี่น้องจะไปโกงกันทำไมยอมให้อลุ่มอล่วยกันไปอย่าไปโกงกันนะครับเพราะว่านี่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดปัญหาเกิดความแตกแยกทั้งหลายความผิดบาปทั้งมวลที่เกิดขึ้นในคริสตจักรในชีวิตของเรานะครับเพราะความโลภเพราะการที่เราใช้อำนาจสิทธิของเราในสิ่งที่ไม่ถูกต้องทุกคนแน่นอนนะครับถูกต้องว่าเรามีสิทธิมีเสรีภาพมีโอกาสที่จะทำในสิ่งเหล่านี้ได้แต่ถามว่าควรไหมที่เราจะทำแบบนี้ซึ่งผมก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับในสังคมทุกวันนี้เราเห็นไม่ว่าจะเป็นองค์กรคริสตจักรต่างๆในโลกปัจจุบันนี้นะครับน่าอับอายเหลือเกินนะครับมีป้ายมีคดีความติดกันมีตราของศาลมีหมายศาลส่งไปร่อนไปร่อนมาซึ่งหลายครั้งคนที่ฉลาดเฉลียวบรรดาด็อกทั้งหลายที่อยู่ในสังฆมณฑล <laughs> ที่อยู่ในวงแวดวงของคริสตจักรที่นั่งอยู่เบื้องบนทั้งหลายก็มีอำนาจก็มีความรู้หลีกเลี่ยงช่องที่เป็นข้อตัวบทกฎหมายเอาไว้ยืดเวลาไป หรืออาจจะมีการวนแก้ไขปัญหาอะไรก็ไม่รู้มีการส่งจดหมายมีการหาผลประโยชน์มากมายโดยใช้อำนาจของศาลซึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าเป็นอำนาจของคนที่ไม่ชอบธรรมให้มามีส่วนในเรื่องของความชอบธรรมระหว่างคนที่ชอบธรรมซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องนี้ทำไมจึงต้องเกิดขึ้นขนาดนี้น่าเสียดายซึ่งผมก็คิดเสมอว่าสงสารศพหรือวิญญาณหรือกระดูกของมิชชันนารีผู้ที่เริ่มก่อตั้งในเรื่องของงานคริสตจักรงานของพระเจ้าในแผ่นดินเหล่านี้หลายคนก็ถูกกลบถูกฝังดิน จบไปพวกเขาทุ่มเทตั้งใจด้วยชีวิตด้วยเลือดด้วยเนื้อของพวกเขาระดมทุนมาที่จะให้มีทรัพย์สมบัติมีสิ่งที่เป็นสิ่งปลูกสร้างของคริสตจักรที่เป็นถาวรวัตถุเอาไว้แต่คนรุ่นหลังก็มา มองเห็นเป็นเสมือนกับผลประโยชน์เหมือนกับชิ้นเค้กก้อนโตที่อยากจะมาแย่งอยากจะมาแบ่งอยากจะมาฉีกเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นคุณผู้ฟังครับนี่แหละเป็นจุดที่อาจารย์เปาโลพูดถึงว่าพวกท่านก็ตกจากระดับที่ควรดังนั้นการที่ผู้คนใส่เสื้อคลุมการที่ผู้คนห่มคลุมด้วยขนแกะดูเหมือนกับเป็นผู้ที่ทรงศีลดูเหมือนว่าเป็นผู้ที่ทรงคุณค่ามีอำนาจหรือมีความบริสุทธิ์มีความชอบธรรมหลายครั้งก็ทำให้เราซึ่งอยู่ข้างล่างนะครับก็เจ็บปวดหัวใจในการมองเห็นและในการเห็นภาพต่างๆที่พวกเขากระทำกันคุณผู้ฟังครับนี่เป็นเรื่องที่อยากจะหนุนใจพวกเราแม้ว่าเราจะได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ขอเป็นบทเรียนก็พอเราอย่าไปทำแบบนั้นและอย่าไปส่งเสริมอย่าไปเห็นดีเห็นงามหรือมีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้นเพราะอาจารย์เปาโลบอกว่าทำไมท่านจึงไม่ยอมถูกโกงเสียดีกว่า เพื่อที่เราจะรักษาความชอบธรรมความงดงามเอาไว้เหมือนเราไปเปิดเสื้อด้านหลังให้เขาเห็นแผลที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีปัญหาต่างๆคือเปิดเสื้อให้คนอื่นให้คนนอกได้มองเห็นความอับอายของเรานั่นเองนะครับเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ควรที่จะรักษาความลับอะไรที่ไม่ควรเปิดเผยที่ไม่ควรเปิดในที่โล่งที่แจ้งก็ควรจะปิดไปได้ซึ่งแน่นอนว่านอกเหนือจากความรักในฐานะมนุษย์ธรรมดาทั่วไปแล้วจะมีความรักที่สูงขึ้นเป็นมาตรฐานเป็นระดับที่สูงขึ้นซึ่งจิตใจของพวกเราทั้งหลายไม่จำเป็นต้องเป็นด็อกไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีเสื้อคลุมไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีหนังแกะขนแกะขาวสะอาดบริสุทธิ์มาปกคลุมมีอะไรมาสวมมาใส่ก็ควรจะมีจิตสำนึกเหล่านี้อยู่แล้วว่ามาตรฐานระดับที่เราได้รับในฐานะที่เป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงชำระให้บริสุทธิ์แล้วแน่นอนจะต้องมี มาตรฐานหรือระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมที่เราอยู่นะครับอย่าให้มันตกจากระดับที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราอยู่นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาพูดถึงเรื่องนี้ผมอยากจะนำพระคำของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันในตอนนี้นะครับซึ่งอยู่ในพระธรรม1โครินธ์นะครับบทที่6วันนี้เราจะอ่านกันในข้อที่12จนจบบทที่6เลยนะครับ ข้อที่20นะครับพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อ12ถึงข้อที่20มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกายของตน ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลย อาหารมีไว้สำหรับท้องและท้องก็สำหรับอาหาร แต่พระเจ้าจะทรงให้ทั้งท้องและอาหารสูญสิ้นไป ร่างกายนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการล่วงประเวณีแต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย พระเจ้าทรงทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมา และพระองค์จะทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาโดยฤทธานุภาพของพระองค์ พวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของท่านเป็นอวัยวะของพระคริสต์เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะเอาอวัยวะของพระคริสต์มาทำเป็นอวัยวะของหญิงโสเภณีได้หรือ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า คนที่ผูกพันกับหญิงโสเภณีก็เป็นร่างกายเดียวกับนางเพราะว่ามีคำกล่าวไว้ว่า เขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน แต่คนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตวิญญาณเดียวกับพระองค์ จงหลีกหนีจากการล่วงประเวณี บาปอย่างอื่นที่มนุษย์ทำนั้นเป็นบาปนอกกาย แต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตน ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้าและท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง ฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด จบพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อ12ถึงข้อ 20 คุณผู้ฟังครับ ในตอนนี้ผมจะนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า อาจารย์เปาโลได้กล่าวว่า การที่เราใช้ร่างกายของเราทำอะไรอะไรนั้นมีความสำคัญจริงๆ ทั้งนี้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อพระเจ้าด้วย องค์พระเยซูพระองค์ทรงมีพระวรกาย และพระองค์ทรงใช้พระวรกายในการช่วยกู้เรา เช่นเดียวกัน ในฐานะคริสเตียน เราก็ใช้ร่างกายของเราควบคู่ไปกับสิ่งอื่นๆทั้งหมดที่เราเป็น เพื่อที่จะรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เพื่อรับใช้แต่ตัวเองอย่างเดียว เราอาจจะคิดว่าความตายเป็นจุดจบของร่างกาย แต่อยากจะให้เรามาสังเกตเนื้อหาที่น่าสนใจที่อยู่ในข้อที่ 14 ของบทนี้นะครับที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระเจ้าทรงทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมา และพระองค์จะทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาโดยฤทธานุภาพของพระองค์ คุณผู้ฟังครับในที่นี้ได้บอกให้เราทราบว่าวันหนึ่งนะครับพระเจ้าจะทรงยกร่างกายนี้ขึ้น และจะทรงสร้างร่างกายนี้ขึ้นใหม่ อย่างมีสง่าราศีและร่างกายใหม่นี้จะดำรงอยู่ตลอดไป ดังนั้นร่างกายใหม่ของเรานะครับเราจึงไม่สามารถที่จะใช้งานร่างกายนี้และก็ปฏิบัติต่อร่างกายนี้อย่างผิดๆตามใจชอบของเราอย่างไงก็ได้อีกต่อไปเพราะเป็นร่างกายใหม่ที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมาใหม่อย่างมีสง่าราศีสมบูรณ์ตามที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องคิดให้หนักขึ้น ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับตัวตนทั้งหมดของเรานะครับรวมถึงร่างกายของเราเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเราเท่านั้น แต่ตอนนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งขององค์พระเยซูอีกด้วยนะครับเหมือนในพระธรรมยอห์นบทที่17ข้อ20ถึงข้อที่23ได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อทุกคนที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของพวกเขา เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังเช่นพระองค์ผู้เป็นพระบิดาสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ในพระองค์และในข้าพระองค์ด้วยเพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เกียรติซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์มอบให้แก่พวกเขา เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังเช่นพระองค์กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์อยู่ในพวกเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักพวกเขาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ คุณผู้ฟังครับความจริงในข้อนี้ท้าทายเราเกี่ยวกับวิธีการที่เราใช้ร่างกายของเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการที่เราใช้ร่างกายนี้ในเรื่องผิดทางเพศนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ในเราด้วยความบริสุทธิ์ทั้งหมดของพระองค์ ดังนั้นเราจึงควรที่จะทำให้มั่นใจว่าพระวิหารของพระองค์คือร่างกายเราเนี่ยนะครับเป็นที่บริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะพระเจ้าได้ทรงจ่ายราคาที่สูงเพื่อไถ่เราให้ได้รับเสรีภาพจากความบาปทุกสิ่งที่จองจำเราให้เป็นทาสนั้นเพื่อเราจะสามารถถวายพระเกียรติแด่พระองค์ได้เริ่มต้นด้วยการถวายเกียรติแด่พระองค์จากชีวิตจากร่างกายของเรานะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เรารำลึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้ร่างกายนี้ตัวของเรานี้เป็นของพระองค์ตลอดเวลาเพื่อเราจะได้มีโอกาสดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามน้ำพระทัยเป็นไปตามพระประสงค์ที่งดงามของพระองค์ตลอดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เมื่อทะเลต้องพบมรสุม แปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดซา ขาดที่กำบังไรที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงเรา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลา มั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้าง